โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดกาชา ศึกชิงเจ้านั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ศึกชิงเจ้ามันแจกของรางวัลมาครบแล้วนะ ก็ น่าจะได้ของรางวัลกันเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตั๋วมาเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งตั๋วตู้ธรรมดากับตู้การันตี SSR นะ ก็จะมาเปิดทั้ง2ตู้เลยนะครับ นี่2ตู้นี้ ตู้นี้นะครับ กับตู้นี้ ผมไม่เปิดการันตี SSR ของศึกชิงเจ้านะ เพราะว่าไม่รู้ดิ คือเอาจริงๆอ่ะ ผมแนะนำให้เปิดตู้นี้มากกว่า ให้เปิดตู้นี้มากกว่าตู้นี้ เพราะว่าตู้นี้มันเป็นตัวละครแบบ exclusive มากนะครับ แล้วมันแบบหาได้จากที่ไหนไม่ได้นอกจากกาชานี้เท่านั้นนะครับ แล้วไอ้ตู้เนี้ย มันเป็นตัวละครที่แบบหาได้จากตู้ธรรมดาได้ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่านี่คือมันการันตีไง การันตีได้ SSR แล้วคือหน้าตู้เนี่ย ผมอยากได้ซามัดม่วงมาก ผมยังไม่ได้มีสักตัวเลยไง ก็เลยแบบ อาจจะมาเปิดตู้นี้เพื่อเอาซามัดม่วงในการเอาไปเล่นในทีมต่างๆนะครับ ไม่ก็ตัวนี้มาก็ได้ก็ดีนะ โกวาสเนี่ย ตัวนี้ก็ดีมากเช่นกันนะ ซึ่งผมก็อยากได้เหมือนกัน นี่ก็ดีเหมือนกัน เอามาบททางก็ดีนะครับ ส่วนพวก2ตัวหลังนี่ก็ไม่ได้อะไรมากนะ ก็เอามาก็ได้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับผม โอเค ก็ผมมี ตั๋ว การันตี SR มัน น่าจะเปิดได้สัก6ตัวมั้ง6ตัว อันนี้ก็เปิดแบบเยอะมาก อันนี้เปิดแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับ ก็ หน้าตู้เนี่ยเป็นตัวละครใหม่นะครับ ก็คือเป็นแกนป้าโกฮังนะ เป็นปู่ของโกคูนะครับ ที่ชื่อว่าโกฮัง แม่งงงเหลือเกินนะครับ ซึ่ง passive skill มันก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันก็บวก ATK บวก buff อะไรมาเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวตู้แบบตัวตู้ในนี้นะ ตัวแบบศึกชิงเจ้าที่แบบว่าไม่ได้อะไรมาก แต่ก็บวก buff มาเยอะเช่นกันนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าตัวที่น่าสนใจในตู้นี้จริงๆเนี่ย ผมอยากได้ตัวนี้มากเลย เป็นตัวที่แบบ <laughs> น่าจะเป็นสุดยอด SR ในเกมเลยผมว่า ก็คือไอ้ตัวนี้ นะครับInvisible Man นะครับ เป็นตัวหายตัว อยู่ในภาคของดราก้อนบอลมั้ง ภาคเด็กนะครับ ซึ่ง มันน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าน passive skill ให้มันให้ดูแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง passive skill ของมันนะครับ มีโอกาส Gauge Change ในการหลบการโจมตีศัตรูนะ รวมถึงท่าไม้ตายด้วย นะครับ Gauge Change นี่เท่าไหร่ 70% นะครับ เท่า UI โกคูเลย <laughs> แม่งหลบเท่า UI โกคูอ่ะ คุณคิดเอาแล้วกัน Gauge Change นะครับ และเป็นตัว SR ธรรมดา คือแบบเปิดได้แบบง่ายๆนะ คือผมต้องล่ามาให้ได้ <laughs> จริงๆ นะครับ แล้วยังไม่หมดแค่นี้ไง ATK บวก 30% นะครับ เมื่อทำการรับการโจมตีศัตรู ไม่ใช่สิ เมื่อทำการหลบการโจมตีศัตรูนะครับ สูงสุดบวกถึง 120% นอกจากหลบได้แล้วยังสามารถตีได้ด้วยนะ ATK buff ถึง 120% เลยนะแต่อาจจะตีไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตัวละคร SR นะครับ แล้วก็สามารถ ปลดการ์ดศัตรูได้ ธรรมดาที่ไหนวะ คิดเอาแล้วกัน นี่คือตัว SR นะปลดการ์ดศัตรูได้ด้วย โอกาสเกเชียนะครับ 70% ในการหลบ โอ้โห คือแบบแม่งเฟี้ยวเงาะมากเลยนะ ตัวนี้ก็โอเคนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เป็นตัวแท้ง แบบแท้งหนาๆเลยนะ เพราะว่ามันรับ defense นะครับ150%ครับ แล้วก็ เอา defense ให้กับประเภทดราก้อนบอลซาก้าใน category ของเราด้วยในออนไลน์นะครับชิดบวก2นะให้กับเพื่อนๆ บวก ATK Defense 30%นะครับ แล้วถ้าไม่ตายมันสามารถเพิ่ม Defense ได้ด้วยนะครับ คือตู้เนี้ยตัว SR แม่งดีมากนะ ดีกว่าตัวในตู้อื่นๆอีก ดีที่สุดแล้วมั้งผมว่า คือถ้าใครแบบนะได้ตั๋วมาเนี่ยแนะนำให้เปิดเลยนะตู้นี้นะสำคัญมากไอ้ตัวเนี้ย คือแบบแม่ง เอาไปลงเล่นในด่านแบบยากๆได้เลยนะเอาไว้แบบเน้นดวงเน้นหลบอะไรเงี้ยโอ้สบายผมว่า นะครับ โอเคนะ มา ผมจะเริ่มจากการเปิดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะเปิดให้หมดเลยทุกอย่างมาแล้วพูดมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวเสียเวลาคลิปหมดผมว่ากว่าจะเปิดหมดเนี่ย45ใบ55ใบโอ้โห อย่างเยอะเลย โอเค นะเบาเสียงแป๊บนึง นะครับลุ้นไอตัว SR ที่ผมว่าไปแหละไอตัวหายตัวน่ะ นะครับ ได้มาสักตัวหนึ่งก็พอใจแล้วเออมันไม่ได้เอามาตีหรอกมันเอามาหลบอย่างเดียวก็พอ โอเคได้โกคูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะผมว่ามัน โอกาสสูงในการ stun ศัตรูนะครับ high chance นะสามารถเอาลงเล่นได้นะ โอกาส high chance ในการ stun นี่หายากนะครับ ก็เก่งอยู่แหละสำหรับตัว SR นะ ระดับ top tier เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งเท่าไอ้2ตัวที่ผมว่าไปในข้างตู้นะ เออ โอเค เปิดไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ รีบเปิดรีบเปิด อันนี้ไม่น่ามีอะไร SR โอเค เป็นยำช้านะ ไม่รู้มันจะออกยากหรือเปล่านะ แต่เป็น SR น่าจะออกง่ายดิ นะ แต่อาจจะออกยากก็ได้นะ เพราะว่าเป็นตัวเก่งมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบนับเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าว่ะ โอเค ก็คูบินเดียว เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ ไซย่า2 3โอเค SSR แล้วรอบนี้ ได้เร็วจังวะ เป็นตัวอะไรเอ่ย เอ้ย เป็นแกนป้าโกฮังนะอันนี้ เอาว่ะ เอาว่ะ ได้ตัวใหม่แล้วเว้ย สวยเลยครับผม โอ้โห ก็รอโดคังอเวเคนในอนาคตนะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับ มันมี buff มาเยอะมาก เก่งมากถ้าเจอกับพวกโกคูเด็กอะไรอย่างนี้นะ เป็นตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกัน รอมันได้โดคังอเวเคนต่อไปก็แบบน่าจะโหดขึ้นเยอะ ถ้าได้มาซ้ำก็ดีนะ มันปลดทางได้นะครับ จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก โอเค ระดับ R แม่งมาแล้ว <laughs> ต้องมา บอกเลยมันต้องมาแน่นอน ระดับ R เนี่ย ไม่มานี่ไม่ใช่เกมนะครับ ไม่ใช่เกมนี้แน่นอน โอเค โกเทนบินเดี่ยว มากับเรา ไม่น่ามีอะไร น่าจะเป็น SR แต่ SR ตัวอะไรก็ ดูกัน
Look at this dude.
โอ้โห มาแล้ว นี่แหละ ตัวที่เราต้องการได้แล้วเว้ย โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่แหละครับผม ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ <laughs> แล้วคือ Super Attack มันก็โอเคนะผมว่า มันลด ATK Defense ศัตรูได้ด้วยอ่ะ <laughs> คือแม่งแบบ ครบเครื่องมากนะ โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง <laughs> น่าสนใจไหมนะ อาจจะมาเอามารีวิวให้ดูเวลาใช้งานจริงเป็นยังไงในแบบพวก SBR อะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวลอง <laughs> ตัวแม่งน่าจะแบบ กวนๆหน่อยอะ โอเค เปิดไป เปิดเยอะเหลือเกิน SR คุริลินนะครับ เดี๋ยวอาจจะกอเวลาคลิปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันยาวเกินอีก 45 ใบ โคตรเยอะ บินเดี่ยวแล้วโกคู บินเดี่ยวนี่ไม่แน่นะ ไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าโอเค งั้นก็น่าจะไม่ได้แล้วแหละผมว่า โอ้โห ถือปืนมาเลยนะพ่อหนุ่ม <laughs> ตัวนี้คือแบบในสมัยร้านบอลมั้ง เอามาทำไมก็ไม่รู้ ตัวแบบ คือเป็นคนธรรมดาแค่ถือปืนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมจำไม่ได้นะ แต่มันจะอยู่ในวงการเลลิบอนนั่นแหละ <laughs> ฮาดี แม่งมีตัวนี้ด้วย อีกแล้ว โอ้โห มึงมา2รอบติด back to back ว่ะ เอาเรื่องจริง ดู พ่อหนุ่มถือปืนว่ะ ปากแม่ง ปากยังกับไปคูฮังนะ ปากนี่ใช่เลยนะครับ เขาก็วาดมาอย่างนี้แหละอาจารย์นะ <laughs> โอเค บินมา4ตัวแสดงว่าได้ SSR แน่ๆ1ใบนะครับ 1ตัว นี่ไง โอบาริดะมาละ มา ขอเป็นปู่โกฮังเหมือนเดิมก็ได้ ประมาณปลดทางให้ครบๆไปก็ดี จะเป็นเถาไปก็ได้นะ เป็น ตัวอะไรวะ Android 8 Android 8 ป่ะ ตัวนี้ ก็ได้อยู่นะ ผมได้มาแล้วตัวหนึ่งไง ปลดทางมาแล้วกัน ตัวนี้มันทำอะไรได้ขอดูกันนะ ATK 100% นะครับ 3 เทิร์นหลังจากรับการโจมตีแล้วก็ ATK บวกอีก 80% นะครับ เมื่อเจอ Goku Family เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อมี Goku Family อยู่ใน ทีมของเรานะ เอ้ย ก็ดีอยู่นะ บัฟ ATK Defense สูงสุดก็ 180% เลย ใช้ได้อยู่ โอเค ก็ปลดทางแล้วกันนะ คิดได้ว่าเป็นของฟรีอ่ะ ได้มันก็ดีแล้ว นะ ของฟรีทั้งนั้นนะครับ อันนี้ ไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยสักสิ้นนะครับ โอเค เปิดไปอีกรอบ ยำฉางตัวนี้ เป็นปุ๋ยได้ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก เป็นเดียว ไม่เดียวอ่ะ โอเค เปิดไป เดี๋ยวค่อยไปลุ้นตู้การันตี SR แล้วกัน ผมลุ้นซามัสอยู่เนี่ย อยากได้มาก อยากได้ตั้งแต่ตอนแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ได้สักที ตัวมันก็ไม่ใช่ตัวหายากเลยนะ ก็ตัวตู้ธรรมดานะ เปิดไม่เคยได้ โอเค ซูเปอร์ไซย่า SSR ขึ้นไป เอ้ย SR ขึ้นไป ชึบ เจ้าสึ ผี ไอหัวโล้นเนี่ย <laughs> หัวแม่งโล้นไม่ได้ใส่หมวก <laughs> โอเค เปิดอีกรอบ ตั๋วทองหมดแล้วนะอันนี้ ต่อไปก็เหลือตั๋วเงินละ โอเค ซูเปอร์ไซย่า มีลุ้นอยู่นะ ไซย่า2อ่ะ ยำฉา เป็นปุ๋ยได้ ก็ข้ามไปแล้วกัน ไม่ได้อะไรมากนะ SR ตัวพวกนี้ มันไม่ได้เก่งเท่าตัวไอ้นั่นไง ตัวแบบหลังๆ ตัวใหม่ๆ ยำฉาอีกแล้ว ยำฉาแม่งมากี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> ต่อไป โอ้โห คุณดินมาตัวเดียวนึกว่าจะได้อะไร นึกว่าจะได้หน้าตู้ <laughs> มีทั้งบินเข้ามาเกี่ยวด้วยจบเลย แม่งเอ้ย ไม่ตายเถอะ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันชื่ออะไรนะ ชื่อคิงเลยนะ คิงชัมป้าเหรอ ชัมป้า ผมเมื่อกี้ผมแม่งเห็นเป็นคิมคิมสันเว้ย คิงคิมสัน ช่วงนี้ดูโจโจ้จัด <laughs> อ่านเป็นคิงคิมสันเฉย โอเค ปิกาโลกับ17 ไม่เข้าอะไรกันเลย น่าจะได้ R ตัวอะไรวะเนี่ย แดกคูล่าแมน <laughs> ตัวแบบเก่ามากนะ ยุคสมัยดราก้อนบอลเลย โอเค สายยา2เลย ชึบ นี่ไง SR ตัวนี้ก็ดีนะครับ ก็ ควรจะเก็บไว้อัพ SA ให้นะ จะได้นั่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้แบบตี อย่างน้อยก็ตีอ่ะ <laughs> ก็ยังตีได้อ่ะ อย่างน้อยก็แบบ damage สัก ถ้าเป็น buff ให้กับ leader skill พวกตัวดีเลยก็น่าจะ damage ถึงแสนอยู่มั้งไม่ได้กระโหลกกะลาถึงขั้น 90,000 อะไรขนาดนั้น ถึงขั้นหมื่นถึงขั้นพันหรอกผมว่า 100,000 ก็น่าจะถึงอยู่แหละ เฮ้ย บูมาตัวนี้ ผมไม่ค่อยได้เลยเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ค่อยเปิดได้เท่าไหร่เลย บันนี่ บูมานะครับ มันเอาไปขึ้นได้นี่ กลายเป็นร่างนี้ทำอะไรได้เอ่ย อ๋อไทย AK Defense 3,000 โอ้โห สมัยครับ ยุคเก่าแล้วนะนี่ มาสะสมไว้ก็ดี เก็บไว้เถอะนะครับ ตัวไหนยังไม่เคยมีก็เก็บไว้ก็ได้นะ ไม่ต้องไปขายทิ้งตลอดนะครับ นอกจากจะเบื่อขี้หน้ามันจริงอะไรอย่างงี้ 18 บินมาตัวเดียว อาจจะได้หรือเปล่า หรือเปล่า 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 ไม่น่าว่ะ เป็นนี่ตัวอะไรไม่รู้นะครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน อยู่ในภาคดราก้อนบอลนั่นแหละ โอเค SSR แล้ว อันนี้การันตี สีลุ้งด้วย โอเค จะเป็นตัวอะไร ตัวอะไร จะเป็นตัวอะไร นี่ไงแล้ว แถวไปไปมาแล้ว ผมได้ครบชุดเลยว่ะ ได้หน้าตู้ครบเลยนะ ปู่โกคูก็ได้มานะครับ อันนี้ก็ดี ยังไม่เคยได้ล็อกไปก่อน นะ ใส่ในทีมตัวไร้เหลืองได้นะ ใส่ทีม World Tournament ก็ได้นะครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน ผมอาจจะมาทำทีม World Tournament ให้ดูแล้วกันนะ ทีมไอ้นั่นน่ะ ทีมศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ น่าสนใจเหมือนกัน ว่ามันจะแบบดีสักแค่ไหนนะ โอเค เปิดไป ไซยะหนึ่ง <coughs> ไอเทนชินทังหน้าอย่างนี้แม่ง ยังเกลียดเลย พิกาโลกับเจ้าชื่อ เจ้าชื่อเลย เจ้าชื่อ เจ้าสื่อดิ โอเค ไม่น่าจะได้แล้วแหละ ผมว่าผมดำธรรมดา โอเค โอ้โห ตัว โอ้โห ตั้งเป็น leader ดีไหมเนี่ย ตั้งเป็น leader ให้เพื่อน อะไรอย่างงี้ passive Passive มันก็มีนะพวกตัว R อะไรอย่างงี้แปลกดีว่ะ ส่วนมากตัว R ไม่ค่อยมี passive นะครับ โอเค นะก็จบไปแล้วสำหรับการเปิดกาชานี้นะครับผมได้หน้าตู้มา3ตัว นะครับ SSR นะ1ตัวนี้2แล้วก็3ตัวนี้นะครับส่วน SR เนี่ยผมได้ตัวนี้มาถือว่าดีมาก อย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งอ่ะอย่างน้อยคือได้มาตัวหนึ่งผมภูมิใจแล้วนะ คือตัวหนึ่งมันก็แบกได้สบายๆแล้วอยู่ได้สบายๆแล้วเพราะว่ามันโอกาสมันแบบเกตเชนไงมันเป็นแค่โอกาสเฉยๆไม่ได้เป็นแบบอะไรมากไม่ได้เป็นตัวตีตัวอะไรเป็นตัวหลบกับตัวแท้งเฉยๆนะครับ โอเคมา ต่อไป เปิด ตั๋วการันตี SSR นะครับอย่างที่ว่าไปว่าผมหวังสามารถม่วงนะครับ แต่ว่าตู้นี้มันมี SSR ทุกตัวเลยนะ ยกเว้น LR <laughs> ถ้าเป็น LR ก็จะแบบอะไรที่ดีมากเลย ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปถ้ามันมี โอเคมาขอ SR อะไรก็ได้ที่มันแบบว่ายังไม่ได้มีหรือว่าโหดๆอะไรอย่างนี้ มันปลดทาง ชึบ โอ้โหเอ้ยได้อยู่นะตัวนี้เป็นตัว ECA นะครับนี่ผมได้มาแล้วเป็นไงล็อกไปเลย <laughs> คือผมได้มาให้ตัวเดียวไง คือเอาไปขายทิ้งหมดแล้วไงตอนแรกอะลืมไปว่ามันได้ ECA โคตรเสียดายเลยโอเคผมได้มาแล้วตัวโกฮังตัวนี้ นะ สามารถเอาไป ECA ได้ นะครับด่านยังไม่มาด่านมายังวะ เหมือนจะมาแล้วมั้งด่านมันมาแล้วนี่ นี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้20แล้วมั้ง19โอเคถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก มันไม่ใช่เป็นตัวเกลืออีกต่อไปแล้วนะปกติได้มันนี่แบบน่าจะเกลือมาก แต่ไม่ใช่ตัวเกลือละ เป็นตัวเทพไปแล้ว โอเค ECA โกคูสีแดงนะครับตัวนี้ พอลูก ECA ก็ โอเคผมได้มาก็ดียังปลดทางไม่ได้ครบนะครับ น่าจะอีกหนึ่งตัวถึงจะครบ ถือว่าดีได้อยู่ แต่คืออยากได้ซามัสเนี่ย จะมาไหมเนี่ยฮะมึงจะมาปะ ซามัส ซามัสเอ้ย ซามัสเอ้ย อ้อหอตัวนี่เบจิต้าร่างบูแม่งไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยตัวในตู้ทั้งนั้นเนี่ยเปิดมากี่ตัวเนี่ย3ตัวแล้วนะ เบจิต้าตัวนี้ ก็ไม่รู้นะในอนาคตอาจจะได้ ECA ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ตัวเก่าเหมือนกันนะ โอเค คุณลินบินมาอย่างนี้น่าจะหน้าตู้ ใช่หน้าตู้แน่ๆ ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นหน้าตู้ แต่ถึงมันจะเป็น SR ทั้งหมดก็เถอะนั่นไงแชมป้าก็เป็นหน้าตู้นะครับ ได้มาก็โอเค ผมยังปลดทางไม่ครบนะก็ถือว่าดีอยู่ เปิดไป แต่เอาจริงๆเนี่ยผม น่าไปเปิดตู้ศึกชิงเจ้าการันตี SR มากกว่าว่ะ แต่อะไรผมตัดสินใจมาแล้วนะ เปิดไป สามารถขอหน่อยเถอะ ผมกะแบบผมได้มาสัก2ตัวอะไรอย่างงี้นะเอามาปลดทางไม่ได้เลย เฮ้ย เชี่ยเบจิต้าก็อดป่ะ อ๋อโถเอ้ย มาได้ไง <laughs> ตัวนี้ดีมากนะ ดีมากๆนะครับ ได้มาแบบถือว่าดีเลยนะ ผมปลดไป2ทางแล้วมั้ง 2ไม่ก็1ทางแหละ ได้มาก็ถือว่าดี ไปปลดทางต่อได้ ผมไม่คิดไม่ฝันมันจะมา <laughs> มาเฉยเลย โอเค ถือว่าดีนะ อันนี้ถือว่าคุ้ม คุ้มมาก คุ้มมาก เป็น SR ที่ดีมากเลยนะครับ โอเคมา สุดท้ายแล้วเนี่ย แม่ง ไม่น่าได้แล้วมั้งผมว่า ไป ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวอะไร มาลุ้นกันดีกว่า หมดแล้วนะ จากศึกชิงเจ้ารอบนี้หมดแล้วนะ กลายเป็น เบจิโต้ โถเอ้ย ตัวนี้เป็นตัว support ธรรมดานะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมาก <laughs> ก็รอ EZA แล้วกันนะครับ เผื่อมันได้ EZA อะไรอย่างนี้ เพราะว่าโดคังมันเขาเน้นแบบ มาช่วงนี้มันเน้นหากินกับพวก EZA มากกว่า <laughs> นะ AI ก็ EZA อะไรอะไรก็ EZA นะ ก็ถือว่าดีแหละนะ เอาตัวเก่าๆกากๆมา เอามารีใช้ใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะครับ มา ผมได้ SSR อะไรมาบ้างเนี่ย ดูก่อน นี่ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้บาดักตัวนั่น เดี๋ยวมีคลิปแยกทีนะครับ ก็มีนี่ Android 8 หลายตัวเหมือนกันนะ มีชัมป้านะครับ ชัมป้า นี่โกคูแล้วก็เบจิต้านะ ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ถามเรื่องอะไรถามมาได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย